ผี6ตัวอยู่ที่ไหน ที่นั่นมีแต่บรรลัย มีแต่ทุกข์ มีแต่หนี้ ผีตัวที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวถั่วงาเป็นอาหาร ผีตัวที่สองชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีตัวที่สามชอบเที่ยวดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาครับละครโขน ผีตัวที่สี่คบคนชั่วมัวกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีตัวที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดหวยถั่วโปไฮโลสิ้น ผีตัวที่หกเกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผี อัปปรีเอ่ย เพราะฉะนั้น เรามาเอาผี ออกจากตัวเรา เราจะได้ ไม่ทุกข์ ไม่เป็นหนี้ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ อย่างแท้จริง สาธุ สาธุ